เฮ้ย CK ติดว่าเห็นว่าอันนี้มาตอน 50% นะครับยังติด 2% เลย
แล้วว่า
ก็ไม่อยากจะขิงนะครับ แต่มันติดอะนะเมื่อกี้ นี่ขนาดล่ากันแค่3คนนั้นขี้โม้ที่ผ่านว่ะ ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง CKDONUT นะครับ วันนี้นะครับมาล่าบอสกับเซตขาวทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ มีธนูฟ้า1คู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะติดหรือเปล่า ผมเล่นอยู่เซิร์ฟเนมิซิสนะ จริงๆ ล่าบอสไม่ค่อยติดอันดับเท่าไหร่นะครับ ไปล่าในช่วงเวลา prime time นะ เพราะว่าพี่ๆสุลต่านเขา damage เยอะนะครับ ถ้าล่าช่วงบ่ายกับช่วงตอนกลางคืนเนี่ยก็จะติดนะครับติดอยู่นะติดอันดับอยู่ อัพเป็นขั้น 2 หมดแล้วนะครับ craft เป็นขั้น 2 หมดแล้ว จะทำให้ได้ stack เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เวลาบอสเลือดต่ำกว่า 40% นะจะทำ damage มากขึ้นถึง 22.5% เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอันดับชาติหรือเปล่านะครับ คือตัวผมอ่ะ อันนี้เป็นเซตล่าบอสนะ เซตไอของขาวครับ ก็คือตอนแรกจะย้ายธนูเมื่อวานอ่ะตีเมื่อวานธนูบวก7ใช่ไหมทีนี้ผมจะไปเล่นธนูทองเนี่ยตอนแรกว่าจะไปเล่นธนูตัวนี้นะ แต่ว่ามันไม่มีคนขายสักทีก็เลยไปลั่น ธนูฟ้า ปรากฏว่าตีติดเฉย โอ้โหติดอีกแล้วบวก8ตีติดซะงั้นก็เลยโอเค เดี๋ยวทีนี้ก็เดี๋ยวจะเอางบไปซื้อประดับแทน แล้วก็เมื่อวานก็ตีรองเท้าติดเหมือนกันนะ ตีบวก8ไอ้รองเท้าขาวเนี่ยใช้งบแค่ 3,000 บาทนะครับ ตีจากศูนย์เลยถึงบวก8ก็เลยไป craft เป็น ขั้น2มานะครับ เพราะว่า stack ขั้น2อ่ะมันจะตีบอสแรงขึ้นเนี่ยเห็นปะเมื่อเป้าหมายมีค่า HP ต่ำกว่า 40% จะทำ damage ต่อเขามากขึ้น 22.5% ผมจำไม่ได้ว่า ขั้นแรกอะถ้ายังไม่อัพเท่าไหร่นะ ต้องไปดูของเวล 40 อุปกรณ์ นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า เนี่ยเห็นปะ 3.75% เลเวลปรับแต่งถ้าเกิดว่าคุณ craft เป็นขั้น 1 ก็จะบวกไปอีก 3.75% เป็น 18.75% แต่ผมอ่ะ craft เป็นเลเวล 2 ก็เลยเป็น 22 จุดเท่าไหร่ 22.75 ใช่ไหม22.5 นะครับ ก็คือพอบอสเลือดต่ำกว่า 40% น่ะ ยิงแรงขึ้นอีก 22.5% อันนี้คือเซตขาวเลเวล 40 ซึ่งแรงนะครับ 20% นะโอ้โหนะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็มาลอง test กันดูว่าจะติดหรือเปล่า อันนี้ผมเล่นที่วาคิลี่เนมิซิสนะครับ ซึ่ง เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ เพราะเนมิซิสนะครับ ก็มีแต่พี่ๆสุลต่านนะครับที่เขา เล่นกัน โหดอะนะครับ ถ้าล่าในช่วงเวลา prime time มันไม่ค่อยติดหรอก แต่บางทีก็ติดนะ แต่ต้องเป็นช่วงบ่ายหรือช่วงตอนกลางคืนนะครับ ที่จะติดแน่นอน แต่ว่านี่คนไม่ครบนะ ก็คือมาล่ากันแค่3คนเอง ตีผมมาปกติก็5คนนะครับ จะล่าตอนดึกๆ ก็อันนี้รอออกฮีโร่ นะครับ ประกาศออกฮีโร่ประกาศอย่างวะจิบ
กูยิงอยู่กูพูดตั้งนานไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จิ๊บมึงมาอยู่ฝั่งนี้ดิเออน้องก็จะได้ชุบง่ายๆ
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนูว่าหนูอาจจะเป็นคนที่ตุยเย่ก่อน
เอ๊ะเอ๊ะกดบัฟพวกไออิมพวกอะไรพวกนี้ให้นัด
อ่ะ
โอเค
เลยครับ
พี่คือตอนนี้หนูกำลังค้าง
เดินหลบนะครับเดินหลบนะครับ หลบหลังต้นไม้ไม่ได้นะ
โอเค โอเคหนูจะตามพี่นัทตลอดไป
โอเคโอเค
forever หนูจะตายเองแล้วนึงนะ
เลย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 
โอ้ยหนูเครียดอ่ะแป๊บนึงนะ
หลบหลบ
เครียดทำไมไม่ต้องเครียดโอ้ย
เอ้ย ทำไมไอ้ออกมันตีหนูอ่ะ
จะติดตัวมึงยิงเท่าไหร่เนี่ย
200,000 กว่า 290,000 209,000 ตรงนี้จะโดนปะต้องกี่เมตรปะเนี่ยต้องกี่เมตรวะ
ไม่โดนไม่ โดนไกลไปมึงอะไกลไปไอ้สัตว์
<laughs> เหรอ มาก็ครึ่งหลอดแล้วเมื่อกี้ก็เดี๋ยวดูกันแล้วกันนะครับว่าเซตขาว6ชิ้นมันจะติดไหม
ติดแน่
โคตรโบ๊ะบ้าเลย
ใกล้แล้ว ไปถึงความฝันแล้ว
นายตายแล้วหนูตาย
เออนายทำเราดิ เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ติดป่าวะ
โอ้
ดูก่อนเฮ้ยซีเคติดว่ะเห็นว่าอันนี้มาตอน 50% นะครับยังติด 2% เลยถือว่าโอเคเลยนะครับ
แล้วว่า
ก็ไม่อยากจะขิงนะครับแต่มันติดอะนะเมื่อกี้ก็เดี๋ยวลองให้อีกสักตัวแล้วกันนะครับว่าจะติดไหมนี่ขนาดล่ากันแค่3คนนะเนี่ยขี้โม้ชิบหายวะ
ไม่ได้โดนโถมไปอีก
เออ
เออขอโทษครับขอโทษครับผมก็พูดในขำๆเฉยๆครับมันแอบฟัง
เดวิลลิงเกิดเดวิลลิงเกิด
อะไรอีก
ใช่เหรอเกิดแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
เออ
ไปดิไปดิ
เอาไม่ไปเดวิลลิ่งเหรอ
บีบิง
เขาต้องวับ
บีบิงบี
โอเคโอเคไปเดวิลลิ่งนะฮะจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วที่
ยังไง
เราจะวัดผลได้เพราะเรา ติดไม่ติด
เลือดเป็นไงบ้างวะโอ้โหครึ่งหลอดไอ้สัตว์ 40%
โอ้โห โอ้ยโอ้โหโอ้ยจูบจูบจูบรอยจูบรอยจูบเรียบร้อย มาแล้วน้องน้องเอ๊ะระวังน้องน้องเอ๊ะระวัง
โอ้โห
เรียบร้อย <laughs> ไปเกิดไปเกิดอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ไม่เป็นไร เฮ้ยสุดโอ้โหห่างไกลว่ะ
ไปมายาดีกว่า
อยู่หนูอยู่หนู
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วจ้าโอ้โห ตัวเนี้ยตีกันเต็มเต็ม เดี๋ยวก็รู้
ว่าติดตัวนี้ก่อนลดแล้วเลือด
ยัง
เฮ้ยเดินออกดิโอ้โหเกือบ
ติด
แม่งติดแง่ง
ไอ้สัตว์
โอ้ย
บอสติดไง
เรียบร้อยเฮ้ยทำไมจิมไม่โดนวะ
ไม่โดนเลย
ติดนะครับอันดับ8ก็ตัวสุดท้ายแล้วนะครับที่จะล่าเทสให้ดูนะครับก็จะเป็นตัวพีโอนี่นะครับติดนะเซตเนี้ยถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับก็ไม่เปลืองด้วยเซตขาวล่าบอสเป็นเซต6ชิ้นนะครับ ส่วนอาวุธผมใช้อาวุธฟ้านะ
เออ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 
พีโอนี่เนี่ยไม่มีธาตุด้วยนะครับเนี่ยพอเลือดมันต่ำกว่า 40% แล้วมันจะเพิ่มมาอีกที่ 2.5% โหดูดีแรงขึ้นเยอะนะจาก 120,000 เป็น 180,000 190,000 อ่ะนะครับแต่ต้องอัพเป็น คราฟเป็นขั้น2นะเพราะว่ามันจะได้ stack ที่แรงที่สุดหลบครับหลบสิครับ อ่ะโอเคติดปะ
แล้วว่า
ก็ไม่อยากจะขิงนะครับแต่มันติดอะนะเมื่อกี้ นี่ขนาดล่ากกันแค่3คนนะเนี่ย
CK โดนัทไม่ติด CK โดนัทไม่ติด
ติดปะวะ ทำไมไม่ติดวะ
คุยไปซะเยอะเลยเหรอ่ะ
โอ้โห คุยเป็นเรื่องเป็นราวเลยเมื่อกี้
ยังไม่ติด
ไอ้สัส แต่ว่า ก็แรงอยู่ เมื่อกี้มีเพื่อนคนหนึ่งเขาเสียชีวิตนะครับ
ไอ้หรอกมันไม่แพ้ธาตุเลยมันไม่มีธาตุตัวเนี้ย ปกติอยู่ห้าคนก็แทบไม่ค่อยติดอยู่แล้ว
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็เจอกันใหม่
มาฟาโลมาฟาโล
คลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ